ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะวันนี้เนี่ยเพจกองทัพบกทันกระแสก็ได้มีการโพสต์ข้อความนะฮะว่าทหารช่าง จากกองทัพภาคที่สามเนี่ยร่วมทำการสนับสนุนกองทัพภาคที่สองในการทำความสะอาดเก็บกวาดสนามรบบริเวณภูมะเขือ ปรากฏว่าไปพบอะไรฮะ สรรพาวุธจำนวนมากนะครับของกัมพูชาโดยเฉพาะทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง
อืม
เนี่ย ที่ขนขึ้นมาเนี่ยมีทั้งก็น่าจะมีทั้งที่ฝังแล้วนะกับเตรียมที่จะฝังอะไรแบบนี้ มีอยู่เยอะมากพูดได้ง่ายคือตอนนี้พื้นที่เนี่ยเราต้องไปเคลียร์เห็นไหมฮะ กระสุนอาวุธต่างๆทุ่นระเบิดเนี่ยที่เขมรเตรียมเอาไว้จะสู้รบกับเราแต่ว่าตรงนี้เนี่ย สู้เราไม่ได้นะเอาพูดได้ง่ายเราเนี่ย
อืม
ยึดครองพื้นที่ได้เราไปเคลียร์แล้วเราไปเจอแบบนี้ เพจกองทัพบกทันกระแสตั้งคำถามว่าไหนเฮงรัตนาผู้อำนวยการสำนักงานปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติกัมพูชาบอกไม่ใช่ทุ่นระเบิด แต่ที่ไทยยึดมาเนี่ยเยอะมาก
อืม
เนี่ยเยอะมากเลย เฮงรัตนาจะว่ายังไงนี่
อืม
เยอะ
แท็กหาเลย
เยอะนะเยอะจริง
อืม
โอ้โห
เนี่ยนะคะคุณผู้ชม ในประเด็นเรื่องของ ทหารเหยียบทุ่นระเบิดนี่นะคะมีสัมภาษณ์เพิ่มเติมจากนายภูมิธรรมวันนี้ด้วยนะคะที่ลงพื้นที่เนี่ยเดี๋ยวเรา ติดตามบทสัมภาษณ์ในช่วงหน้านะคะเบื้องต้นเนี่ยบอกว่าตรงนี้นะคะก็สั่งให้ทางกระทรวงต่างประเทศเนี่ยเก็บหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อที่จะยื่นร้องผิดอนุสัญญาออตตาวาแล้วก็จะใช้กลไก อาร์ บี ซี เคลียร์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะค่ะแต่ว่าทีนี้ยังไงก็ตามนะคะคือพี่น้องชาวไทยอ่ะเชื่อว่าก็รอ
อืม
รอในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าอย่างที่เราเห็นว่าจากเหตุการณ์ปะทะเนี่ยก็มีทั้งผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะคะแล้วก็กัมพูชาเองเนี่ยก็ละเมิดในหลายๆเรื่องนะคะอย่างเช่นเรื่องของเอ่อการวางกับระเบิดด้วย
ครับ
ใช่ไหมล่ะก่อนหน้านี้ใช่ไหมตั้งแรกๆเลยแล้วก็หรือว่าการโจมตีที่พื้นที่พลเรือนด้วยนะคะทีนี้คุณผู้ชมมีความคืบหน้านะคะเรื่องของวันนี้ที่เรารายงานไปเมื่อต้นรายการว่ามีทหาร ร้อยรอ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดที่เหยียบทุ่นระเบิดบาดเจ็บสามนายนี่นะคะที่ขณะที่ลาดตระเวนรอยต่อโดนเอากฤษณาจังหวัดศรีสะเกษนะคะเดี๋ยวขึ้นภาพกราฟิกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสามนายนั้นมีใครกันบ้างนะคะก็คือหนึ่งจ่าสิบเอกธานีพาหาข้อเท้าซ้ายท่อนล่างขาดสองพลทหารภาคภูมิชัยสุระบาดเจ็บที่แขนและด้านหลังนะคะแล้วก็สามพลทหารธนัญชัยไกรวงโดนแรงอัดและบาดและเจ็บที่แก้วหูนะคะนี่คือสามทหารไทยที่ขณะออกไปลาดตระเวนรอยต่อโดนเอากฤษณาที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ไปเหยียบทุ่นระเบิดแบบนี้นะคะซึ่ง ทางทีมข่าวนะคะก็ได้ตรวจสอบไปที่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเกี่ยวกับประเด็นนี้แล้วนะคะซึ่ง ตามข้อมูลนี่นะคะบอกว่า มาตรการเบื้องต้นเนี่ยนะคะในการตอบโต้เนี่ยคือเราจะประท้วงแล้วก็เพราะว่าเราเนี่ยขอให้เก็บระเบิดเมื่อตอนประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมากัมพูชาก็ไม่รับข้อตกลงดังนั้นการประชุม จี บี ซี เดือนหน้าจะเสนอไปอีกเพราะว่าจะนำเหตุการณ์นี้ไปยืนยันว่าถ้าไม่เก็บก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกไปฟังเสียงพลเอกณัฐพลค่ะ
โดนสามคนแล้วก็ตัวในสิบมีเอ่อตัวในสิบที่เป็นพวกหมู่อ่ะขาขาดนอกนั้นก็บาดเจ็บแค่เจ็บหน้าอกเอ่อหูอื้ออะไรเนี่ยก็ก็ประท้วงเพราะเป็นระเบิดที่เขามาวางไว้รอบที่แล้วที่เราขอให้เก็บไงตอนที่ประชุม จี บี ซี อ่ะที่เราเสนอไปแล้วเขายังไม่รับอ่ะ
ครับครับครับ
เพราะนั้นเพราะนั้นพอประชุม จี บี ซี เดือนหน้าพี่ก็จะเสนออีกเพราะว่าจะใช้เหตุการณ์ตรงนี้คราวนี้ตอกย้ำไปเลยว่าถ้าไม่เก็บก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยคือเรื่องของการเก็บทุ่นระเบิดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในในข้อเสนอนะคะที่กัมพูชาเนี่ยก็ยังไม่ตอบรับ
อืม อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยนะคะที่ทหารไปลาดตระเวนเนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยเพื่อวางลวดหนามป้องกันพื้นที่บริเวณช่องโดนเอาตำบลกรุงอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ เรื่องนี้เนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้นะคะเราต้องแบบว่า ทำให้กัมพูชาเนี่ยมาเก็บออกไปได้
อืม
ถูกไหมอันนี้คือมันก็ดูเรื่องของการแสดงความจริงใจด้วย
ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะมีทหารไทยที่จะต้องมาได้รับบาดเจ็บแบบนี้อีก เราก็ไม่อยากเห็นข่าวแบบนี้อีกแล้วอะฮะ
อืม
เออเนาะแปลกแล้วทำไมกัมพูชาไม่ยอมรับข้อเสนอที่จะช่วยกันเก็บกู้ เอ่อทุ่นระเบิด
อืม
ในการประชุมครั้งล่าสุดที่ผ่านมาบอกว่า
ค่ะ
ขอคุยแค่เรื่องการหยุดยิงก่อน ส่วนเรื่องเก็บกู้วัตถุระเบิด
อืม
ทุ่นระเบิดกับเอ่อเรื่องของการปราบปรามอาชญากรรมอะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังไม่คุย
เออ เออ
ทั้งๆที่เขาก็เขา ทางผู้นำประเทศเขายังเป็นคนบอกเองว่าจริงๆเนี่ยไทยนั่นแหละเป็นศูนย์กลางของอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
อืม อืม
ถ้าในเมื่อคุณกล่าวหาเราแบบนั้นแล้วในเวทีที่มาเลเซียเราบอกว่าอ่ะงั้นเรามาช่วยกันปราบปรามไหมล่ะเออมันก็เป็นเรื่องที่ดีถูกไหม
อืม
มีจะมีเหตุผลอะไรที่จะไม่ยอมรับอีกล่ะ
อืม
เนี่ยคือบอกไม่คุยขอคุยแค่เรื่องหยุดยิง
วันนี้เนี่ยนะคะก็ จะมีรัฐมนตรีที่ลงพื้นที่นะคะไปที่สุรินทร์นะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยคือเมื่อวานนี้ก็มีข่าวอยู่แล้วแหละว่ารัฐบาลเนี่ยได้มอบเจ็ดรัฐมนตรีที่ เดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์พักพิง สี่จังหวัดสิบสองจุดในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะคะเพื่อนำข้อมูลเนี่ยนะคะมาทำข้อมูลแล้วก็เตรียมเรื่องของการเยียวยารอบสองแล้วก็ส่งเข้าที่ครม.นะคะอย่างวันนี้นะคะก็จะมีคุณภูมิธรรมเนี่ยที่เดินทางไปกับคุณจิรพรสินธุไพรนะคะที่ไปที่สุรินทร์ส่วนวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะวันที่สิบเนี่ยก็จะมีหกรัฐมนตรีก็จะลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลแล้วก็เยี่ยมเยียนผู้พักพิงหลายจุดเลยไม่ว่าจะเป็นนายพงษ์กวินรัฐมนตรีแรงงานก็จะไปที่สุรินทร์นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีท่องเที่ยวกับ คุณมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยคมนาคมนี่นะคะก็จะไปที่ศรีสะเกษส่วนที่บุรีรัมย์เนี่ยก็จะมีนายอรรถกรรัฐมนตรีเกษตรแล้วก็นายเทวันรัฐมนตรีช่วยศึกษานะคะไปบุรีรัมย์และอุบลราชธานีเนี่ยก็จะมีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุณธีรรัตน์ลงพื้นที่ไป ทีนี้วันนี้อ่ะคุณผู้ชมที่กองบินตำรวจนะคะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและก็รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีนะคะก็ที่บอกว่าลงพื้นที่ไปที่สุรินทร์นะคะซึ่งเปลี่ยนจากกำหนดการเดิมที่จะไปศรีสะเกษ ก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวว่าในพื้นที่เนี่ยประชาชนบางส่วนเริ่มทยอยกลับบ้านแล้วก็ยังมีความเป็นห่วงอยู่ซึ่งจากการตรวจสอบสามารถเดินทางกลับบ้านได้แล้วจึงไปที่จังหวัดสุรินทร์เพราะว่ายังมีประชาชนที่อาจไม่มั่นใจต่อสถานการณ์จึงเลือกไปที่นี่เพื่อที่จะชี้แจงนะคะไปฟังสัมภาษณ์เพิ่มเติมค่ะ
นะครับในพื้นที่เนี่ยตอนนี้ก็ประชาชนก็บางส่วนเนี่ยก็เริ่มทยอยกลับแล้วแต่ว่าเอ่อเราก็ยังเป็นห่วงอยู่แต่ว่าได้ตรวจสอบสุดท้ายเนี่ยคิดว่าพอกลับได้แล้วนะครับก็ที่สุรินทร์ขณะนี้มีประชาชนจำนวนมากซึ่งกำลัง ไม่ไม่มั่นใจหรือไม่เข้าใจเรื่องราวนะครับก็เลยคิดว่าไปที่นี่เพื่อที่จะได้ชี้แจงแล้วก็มีภารกิจหลายๆเรื่องที่ที่ต้องเปลี่ยนแปลง
อย่างในอย่างในของอ่าสุรินทร์เนี่ย
นะครับ
ก็คือพอท่านรองไปวันนี้แล้วดูสภาพแล้วก็คือให้จังหวัดให้กลับบ้านได้เลยใช่ไหมคะหรือว่าต้องพิจารณาเป็นศูนย์ไป
ก็โดยรวมขณะนี้เราก็กำลังสรุปสภาพร่วมอยู่แล้วเมื่อวานนะฮะอธิบดีปกครองท้องถิ่นสั่งการให้องค์กรปกครองท้องที่อบตต่างๆเนี่ยนะครับลงไปสำรวจสภาพแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ที่จะปล่อยกลับได้วันนี้ก็มีการวันนี้ผมเรียกประชุมนะครับผู้ว่า ทั้งสี่จังหวัดในอีสานใต้นะครับแล้วก็จะให้มีการวางแผนเตรียมการต่างๆให้เรียบร้อยซึ่งก็ได้สั่งการไปก่อนบ้างแล้วนะครับก็คิดว่าหลังจากวันนี้เรียบร้อยเนี่ยพรุ่งนี้เช้าก็คงทยอยปิดกลับได้เกือบหมดยกเว้นบ้านที่ยังมีปัญหาว่ามันพังอยู่ไม่ได้เราก็กำลังหามาตรการในการที่จะช่วยเหลือแก้ไขต่อไป
อย่างในเรื่อง
ในพื้นที่
ส่วนเรื่องของบ้านบางหลังที่เสียหายทั้งหมดนะคะนักข่าวถามว่าจะมีการเพิ่มเติมมาตรการเยียวยาหรือไม่นายภูมิธรรมบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ให้ดูระเบียบและก็จะปรับปรุงเพิ่มเติมนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่การใช้งบกลางเยียวยาเพิ่มเติมผู้เสียชีวิตและก็ผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะไปฟังสัมภาษณ์เพิ่มเติมประเด็นนี้ค่ะ
ก็ขณะนี้กำลังให้ดูระเบียบแล้วก็พยายามจะปรับปรุงก็เริ่มต้นตั้งแต่ที่เราได้เปลี่ยนเรื่องงบการช่วยเหลือในแง่ของเอ่อผู้เสียชีวิตนะครับทั้งทหารและพลเรือนอันนี้ก็ได้ดำเนินการนะครับก็เอางบกลางเข้าไปช่วยนะครับก็ ส่วนอื่นๆก็คงลดหลั่นกันมาเดี๋ยวก็คงดำเนินการถ้า เข้าใจเรื่องราวแล้วเดี๋ยววันนี้ก็อาจจะแถลงเลย
อันนี้ก็สัมภาษณ์ก่อนที่จะเดินทางไปถึงพื้นที่ในสุรินทร์นะคะ